เอาเลย อ่าวันนี้วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจะผัดหมี่ซั่วค่ะ จะผัดหมี่ซั่วของคนจีนนะคะเราซื้อที่ท่าเรือมานะคะ แล้ววันนี้คุณแม่จะทำงานนะรายการอาหารของเราวันนี้ก็มีแกงจืดมะระใส่เกี๊ยมฉ่ายใส่หมูสามชั้นนะคะ รายการที่หนึ่งเสร็จไปแล้วอันนี้ผัดหมี่ซั่วเราก็จะลวกเส้นลวกเส้นล้างน้ำลวกเส้นก่อนแล้วก็ผัดเครื่องมีหมูสับมีเห็ดหอมมีกระเทียมเอามาคลุกเคล้าใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊วนะคะใส่น้ำตาลใส่ซีอิ๊วไว้รอเลยนี่ค่ะผัดหมี่ซั่วนะคะเราจะคลุกเคล้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาผัดใส่ผักทีหลัง นี่นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันแรงงานคุณแม่หยุดนะคะหยุดทำงานหนึ่งวันค่ะจะพาคุณลูกๆไปเที่ยวนะคะแล้วก็พาคุณลูกสะใภ้ไปด้วยนะคะวันนี้ค่ะลูกสะใภ้เหมือนแม่ย่าไหมคะอันเดียวกันเลยนะคะแกะพิมพ์มาเดียวกันเลยค่ะอวบขาวนะอึ๋มค่ะ อันนี้สูตรของใครสูตรของของใครของใครเขาทำไม่เหมือนกันสักบ้านหรอกค่ะทำไม่คนละแบบนะวันนี้คุณแม่เนี่ยใส่หมูสับนะไม่ได้ผัดแบบเจนะคะอ่าวันนี้ใส่กะหล่ำค่ะใส่ ผักของเราก็มีกะหล่ำมีแครอทถั่วงอกไม่ได้ใส่นะฮะอันนี้กะหล่ำเอาดอกซากุระนะคะไอ้นี่แครอทเอาดอกซากุระค่ะแล้วก็ใส่ กุยช่ายนะใส่กุยช่ายอ่าแล้วจะผัดไปก่อนผัดผัดให้นิ่มซะก่อนไม่งั้นมันจะเหม็นเขียวนะคะ นี่แครอทสีสวยงามนะอันนี้เราเพิ่มความสวยความสีสันให้กับอาหารของเรานะคะ คุณลูกสะใภ้คนนะคะซอสที่เราค้นพบว่าอร่อยก็คือซอสปรุงรสของแม็กกี้นะคะอร่อยจริงๆค่ะอร่อยไม่ได้เชียร์นะคะแม่จะลองหลายอย่างแล้วก็ซอสเห็ดหอมเราจะไม่ใช้น้ำปลาไม่ใช้เกลือนะแล้วก็ เวลาผัดเส้นผัดหมูสับแล้วเราก็มาคลุกเคล้าคลุกเคล้าเอาสองอย่างที่คลุกเคล้าแล้วก็จะมีน้ำตาลทรายใส่ไปหน่อยนึงพริกไทยใส่ไปหน่อยนึงนะคะ เราจะไม่ใช้ผงชูรสนะคะ ค่ะคุณลูกสะใภ้ก็คนไปนะคะ คนไปให้คุณลูกสะใภ้ฝึกทำอาหารจีนเอาใจเอาใจคุณพ่อปู่หน่อยนะคะคุณลูกสะใภ้โอ๋นะคะส่วนคุณแม่ไม่เป็นไรค่ะชนะใจคุณแม่ย่าแล้วนะคะ นี่เอาใจคุณพ่อปู่ผัดทำอาหารจีนค่ะ แม่ย่าก็จะสอนนะคะเข้าใจไหมลูก
ค่ะ ตรงไม่จะใส่ ใส่แครอทเข้าไป
อ่าพอสุกๆนะผักกรอบๆนะอ่าไม่เป็นไรโอ้โหใช้พลังงานเนี้ยหน่อยนะคะ อ่านี่ก็คุณมะแงเขาก็คลุกเส้นซะอายุยืนยาวจริงๆเลยไม่มีการตัดต่อเลยนะคะเนี่ยนะ
ตัดแล้วตัดแล้ว
อายุยืนยาวเลยอ่าเพราะเราวันนี้เรา ใส่หมูด้วยเดี๋ยวลูกน้องถามหาหมูทำไมไม่มีหมูอ่าเดี๋ยวนะคะทีนี้ห้ามใช้จักรแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่แงะนะคะ ใช้พลังภายในก่อนค่ะ ผัดหมี่ซั่วทานให้อายุยืนยาวหมื่นหมื่นปีแต่เราไม่เอาหมื่นนะเราแสนดีกว่านะลูกเนาะ เราเป็นแสนปีดีกว่าฮ่องเต้อยู่ได้แค่หมื่นปีเราประชาชนขอแสนปีนะลูกเนาะ ผักอันนี้เราใส่ผักกระหล่ำเด็กได้ทานได้ ถ้าเราใช้ตะเกียบอย่างเดียวเส้นมันจะเละและขาดหมดเลยนะคะเราต้องใช้ตะเกียบโยงโยงอันดับสุดท้ายคือเราใส่ก้านของกุยช่ายไปก่อนนะคะ กุยช่ายนี่ก็อายุยืนยาวค่ะ คนจีนชอบทานขนมกุยช่ายกุยช่ายเนี่ยอายุยืนยาวนะคะอันอันนี้ซื้อที่ตลาดล้างน้ำเกลือล้างน้ำส้มสายชูเรียบร้อยแล้วเราก็กลัวยาเคมีอันนี้ไม่ต้องล้างอะไรเลยนะคะปลูกเองแต่ต้นเขาแค่นี้ค่ะเราปลูกเองหลังบ้านเรานะคะมีอะไรที่เราพอจะทำทานได้เราก็ทำนะอันนี้เอามาไว้ให้ป๊าป๊าเขาจิ้มนะบำรุงพลังค่ะบำรุงพลังนะคะ นะคะมัดมากไม่ได้เดี๋ยวเส้นขาดแล้วไม่สวย ทำยังไงก็ได้ให้อายุยืนยาวอะไรก็ได้สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคนที่ได้ทานหมี่ซั่วในวันนี้ให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวปลอดโรคปลอดภัยปลอดโควิดปลอดทุกอย่างนะให้แข็งแรงอ้วนท้วน สมบูรณ์เหมือนคุณแม่ครัวทั้งสองคนละค่ะวันนี้นะคะ โอเคหมี่ซั่วก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ใช้หมี่ซั่วสองห่อนะมีใส่กะหล่ำปีแครอทหมูสับเห็ดหอมญี่ปุ่น ต้นกุยช่ายนะคะอันนี้ ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะไม่เค็มมากลูกน้องชอบเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานแล้วก็จะมีเครื่องปรุงแบบก๋วยเตี๋ยวให้เลยนะคะ หลานยูตาคุงรอทานผัดหมี่ใช่ไหมคะบอกพูดเพราะๆอ่ะครับนะครับ อันนี้อยากจะมาออกรายการด้วยกับยาย่านะคะ เมนูที่สามของวันนี้ก็คือส้มตำนะคะส้มตำมะละกอเราเก็บหลายวันแล้วที่มันจะมีปัญหาว่ามันไม่กรอบทำยังไงอ่ะเราก็เอาน้ำแข็งมาใส่แล้วก็บีบมะนาวใส่แล้วคลุกเคล้านะคะคลุกเคล้าไม่ต้องใส่น้ำนะคะเพราะน้ำแข็งมันจะออกเองเส้นมันจะกรอบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอันนี้มะละกอก็สวนเราเองนะคะ แล้วแล้วทีนี้เครื่องเครื่องตำเราไม่ต้องโชว์หรอกว่าเพราะว่าเป็นฝีมือของใครของมันอ่ะคุณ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 แม่บ้านอ่ะคุณแม่บ้านดาวินดูสิคะนั่งพับเพียบเรียบร้อยวันนี้มาจาก เมฟิโด เมฟิโด
ไม่ใช่มาจากประเทศพม่า
อ๋อมาจากประเทศพม่าเมฟิโดเมฟิโดนะคะวันนี้ทำส้มตำฝีมือเลิศที่สุดคุณแม่ชิดซ้ายคุณแม่นงรักชิดซ้ายคุณแม่ ตำส้มตำไม่อร่อยบอกตรงๆนะคะต้องต้องคุณ แม่บ้านดาวินนะคะดาวินยิ้มหน่อยนะคะดูเขาพับเพียบเรียบร้อยนะคะ ทำไมต้องมีสองครกครกหนึ่งของป๊าป๊าครกหนึ่งของแม่กับลูกน้องทานไม่เหมือนกัน สุดยอดแห่งความอร่อย ตำปลาร้าตำลาวแต่พม่าเป็นคนตำนะคะอันนี้พม่านะคะ คุณดาวิน มาจากเมซิโดเป็นพม่าเป็นคนตำสุดยอดแห่งความอร่อย